สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบีมีสาระการเรียนรู้เรื่อง บ้านของฉันมาฝากเด็กๆค่ะ แต่เอ๊ะหยุดไปเด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญออกบ้านเด็กๆทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เวลาออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าจะไปร้านค้าใกล้ๆบ้าน หรือจะไปบ้านของเพื่อนนะคะ เด็กๆก็ควรใส่แมสปิดจมูกไปทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอก เช่นตลาดสถานที่สำคัญต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆจะต้องมีเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปหยิบจับสิ่งของ เช่นประตู ราวบันไดนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ เด็กๆก็เอาเจลที่เราเอาไปด้วย ล้างมือให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เด็กๆอย่าลืมนะ แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมา เด็กๆได้ทบทวนบทเรียนไหมคะ เก่งมากค่ะ เอาการบ้านมาส่งแล้วใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะ ใครที่ทำแล้วเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่คุณครูได้บอกไปแล้ว คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับบ้านของฉัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนี่ค่ะ ความสำคัญของบ้าน ประเภทของบ้าน อ่า แล้วก็ที่สำคัญส่วนประกอบของบ้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับบ้านของฉันนะคะ บ้านของฉันที่สำคัญที่เราจะไปรู้ก็คือความสำคัญของบ้านนะคะ บ้านมีความสำคัญอย่างไรนะคะ บ้านมีความสำคัญก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ ให้ความรักความอบอุ่นและความปลอดภัยแก่สมาชิกทุกคนนะคะ และบ้านยังเป็นที่ป้องกันแสงแดดและก็ฝนด้วยนะคะ บ้านยังเป็นที่ทำกิจกรรมร่วมกันของคนในครอบครัวค่ะ อันนี้ก็คือความสำคัญของบ้านของเรานะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทของบ้านค่ะ เด็กๆรู้จักบ้านแต่ละประเภทไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ ประเภทที่หนึ่งค่ะ บ้านที่ทำจากปูน เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นนะคะ บ้านที่ทำจากปูน บางทีอาจจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านชั้นเดียว หรือเป็นตึกแถวห้องแถวนะคะ ประเภทที่สองค่ะ บ้านที่ทำจากไม้ค่ะ เก่งมากค่ะ ประเภทที่สามค่ะ บ้านที่ทำจากดินค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากจะไม่มีแล้วนะคะ อาจจะมีส่วนน้อยที่เห็นบ้านทำจากดินนะคะ แล้วประเภทที่สี่ค่ะ ก็คือกระท่อมนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ที่อยู่ปลายนาหรือที่อยู่ที่ไร่ของเรานะคะ เก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูบีมีประเภทของบ้านมาให้เด็กๆเรียนรู้ทั้งหมดกี่อย่างคะ ช่วยกันนับหน่อยค่ะ หนึ่งคือประเภทบ้าน ปูน สอง บ้านไม้ สาม บ้านจากดิน และสี่ บ้านจากกระท่อมนะคะ เก่งมากค่ะ ประเภทของบ้านเด็กๆเรียนรู้ไปแล้วนะคะ แล้วบ้านของเด็กๆอยู่ประเภทไหนคะ บ้านของใครทำจากปูนคะ บ้านของใครทำจากไม้คะ แล้วบ้านของใครทำเป็นกระท่อมหรือดินมีไหมคะ ไม่มีนะคะ แล้วเอ๊ะ แล้วเด็กๆบางคนอาจจะยังงงตอบไม่ได้ แล้วบ้านของหนูข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนล่ะคะ อ่าแสดงว่าบ้านมีอยู่สองประเภทเลย ด้านบนเป็นไม้ด้านล่างเป็นปูนนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราเรียนรู้ประเภทไปแล้วนะคะ เด็กๆ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้าน ถ้าเราไม่มีส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญของบ้าน บ้านจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แล้วส่วนประกอบทุกอย่างก็จะต้องมีความคงทนแข็งแรงนะคะ เราไปดูส่วนประกอบแรกเลยค่ะ ส่วนประกอบที่หนึ่งอะไรคะ เก่งมากค่ะ เสาค่ะ เสาบ้านมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะ ใครตอบคุณครูได้บ้างนะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ฟังนะคะ เสาบ้านเนี่ยจะต้องมีความเหมาะสมไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้เท่ากับขนาดของบ้านที่เราจะสร้างขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนักของบ้านได้ทั้งหลัง เพราะฉะนั้นเด็กๆทำบ้านหรือเห็นใครทำบ้าน เห็นเขาทำเสาเล็กไหมคะ ไม่มีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเสาใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนักของบ้านได้นะคะ อันนี้ก็คือเสานะคะ ต่อมา อะไรคะ หลังคาบ้านนั่นเองค่ะ หลังคาบ้านอาจจะเป็นรูปร่างลักษณะที่ต่างกันนะคะ แล้วสีสันบางหลังอาจจะสีสวยงามไม่เหมือนกัน และวัสดุที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันนะคะ หลังคาบ้านมีไว้ กันแดดกันฝนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ผนังนะคะ ผนังของบ้านมีไว้กั้นพื้นที่ของห้อง พื้นที่ของในบ้านให้เป็นสัดเป็นส่วนให้เรียบร้อยสวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ หน้าต่างนั่นเอง เอ๊ะ ไหนบ้านใครไม่มีหน้าต่างมีไหมคะ มีทุกหลังนะคะ หน้าต่างก็คืออยู่ช่องข้างผนังของเรานะคะ มีไว้เพื่อเปิดรับลมเข้าออกภายในบ้าน ระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทค่ะ ต่อมาค่ะ ประตูค่ะ ประตูมีไว้เพื่อเข้าออกภายในบ้านนะคะ ประตูสามารถปิดเปิดได้ด้วยนะเด็กๆ สุดท้ายแล้วค่ะ บันไดบ้านค่ะ บันไดบ้านบางหลังอาจจะมีเฉพาะบ้านที่มีชั้นสูง อ่า หรือยกพื้น ยกพื้นสูงขึ้นนะคะ ก็เลยจะมีบันไดเพื่อเอาไว้เดินขึ้นในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของบ้านง่ายๆค่ะ ที่คุณครูบีเอามาฝากเด็กๆวันนี้นะคะ แต่คุณครูบอกไปแล้ว ส่วนประกอบทุกอย่างจะต้องมีความแข็งแรงทนทานเพื่อรับน้ำหนักของบ้านได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบไปแล้ว วันนี้คุณครูบีมีคำศัพท์มาให้เด็กๆอ่านด้วยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูบีนะคะ อันดับแรก อะไรคะ วันนี้คำศัพท์น่ารู้เรื่อง เสา เก่งมากค่ะ เสาบ้าน เอ๊ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ สอเอาเสา ดังกว่านี้ค่ะ เก่งมากค่ะ ภาพที่สองค่ะ หลังคานะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ
หอรออะระ ระงอหลัง คออาคา
หลังคา เก่งมากค่ะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ ประตูนะคะ ปรอะประ ตออูตู ประตู เก่งมากค่ะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ หน้าต่างนะคะ
หอนออาหนา หนาโทหน้า ตออาตา ตางอตาง ตางเอกต่าง
หน้าต่างค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ บันไดนะคะ บออะนอบัน ดอไอได บันไดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้คือคำศัพท์น่ารู้ของวันนี้นะคะ เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้ครูบีมีการบ้านมาให้เด็กๆด้วยนะ การบ้านของคุณครูบีวันนี้ให้เด็กๆกลับไปพับกระดาษเป็นรูปบ้านตามที่คุณครูบอก วันนี้คุณครูจะสาธิตการพับกระดาษเป็นรูปบ้านนะคะ ให้เด็กๆพับมาส่งคุณครูด้วยนะคะ อันนี้คุณครูมีคะแนนให้ ห้าคะแนนนะคะ ถ้าใครไม่มาส่งเด็กๆก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ วันนี้คุณครูมีคะแนนความสามารถ ความพยายามให้เด็กๆด้วยห้าคะแนนนะคะ เด็กๆต้องทำงานมาส่งคุณครูนะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆพับบ้าน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เราไปพับกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ ค่ะ จะสีอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ครูบีใช้กระดาษ เอ สี่ สีเขียวค่ะ ปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีสีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ แต่กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากรรไกรอาจจะโดนมือได้นะคะ เด็กๆค่ะ ต่อมาให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาทำเป็นแนวตั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ มุมให้เท่ากันนะคะ เด็กๆ ดูมุมด้วยนะคะ แล้วใช้มือของเรารีดให้เกิดรอยค่ะ จะได้ตัดง่ายๆนะคะ พอเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้กรรไกร แต่กรรไกรคุณครูบอกแล้วต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ อย่าทำเองเด็ดขาดนะคะ ใช้กรรไกรตัดแล้วเด็กๆก็จะได้รูปทรงแบบนี้ค่ะ แล้วให้เด็กๆพับจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ให้กึ่งกลางเลย แบบนี้นะคะ แล้วใช้มือรีดให้เป็นรอยค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วคลี่ออกค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพับส่วนด้านบนของกระดาษลงมายังตรงกลางรอยพับนะคะ ทำให้เท่ากันทุกมุมนะคะเด็กๆ แล้วก็รีดให้เกิดรอยค่ะ นำมุมด้านล่างพับเข้ามาตรงกลางของกระดาษค่ะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆกลับด้านของกระดาษค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เกิดเป็นแนวตั้งพับครึ่งของกระดาษค่ะ พับด้านบนลงมาด้านล่างต้องให้เท่ากันนะคะ ดูดีๆนะคะเด็กๆขั้นตอนนี้ ค่ะ พอเสร็จแล้วเด็กๆพับด้านบนสุดลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นพับด้านล่างขึ้นไปด้านบนตรงกลางกระดาษค่ะ ทำให้เท่ากันนะคะ แล้วใช้มือรีดให้เกิดรอยค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นด้านตรงข้ามนะคะ ให้เด็กๆทำตามคุณครูนะคะลูก คลี่ด้านในออกค่ะ ให้เกิดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ และข้างล่างด้วยค่ะ รีดให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นกลับด้านค่ะ เราจะได้บ้านออกมาแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆเอาปากกาเคมีตกแต่งบ้านของตัวเองให้สวยงามค่ะ ตอนนี้คุณครูกำลังจะทำลายของหลังคาบ้านนะคะ จะทำเป็นคลื่นๆค่ะ เด็กๆหรือจะตกแต่งตามความสามารถหรือความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำตามคุณครูก็ได้ค่ะ บ้านต้องมีประตูนะคะ คุณครูจะทำประตูแบบนี้ แล้วมีที่เปิดด้วย จากนั้นต้องมีหน้าต่างค่ะ หน้าต่างแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครูนะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ได้บ้านที่สวยงามแล้วค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะ
ค่ะ เป็นไงคะ ทำกันได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมเอามาส่งคุณครูบีด้วยนะคะ คุณครูบอกแล้วมีคะแนนให้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก่อนจากกันไป คุณครูอยากให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาออกไปไหนนอกบ้าน เด็กๆอย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูมีใบงาน ความรู้ให้เด็กๆด้วย เด็กๆอย่าลืมทำส่งนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ เด็กๆสังเกตดูภาพบ้านนะคะ แล้วเด็กๆดูตัวอักษรนะคะ จะมีตัว A ตัว B และตัว C นะคะ ให้เด็กๆเอาตัวอักษรสามตัวนี้นะคะ มาใส่ในรูปวงกลมด้านล่างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพแรกคือภาพของอะไรคะ หน้าต่างใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นว่าหน้าต่างคือตัวอักษรอะไรคะ ตัว C เด็กๆก็เอาตัว C มาใส่ในวงกลมนี้ตามตัวอย่างเลยค่ะ และที่เหลือทำเองนะคะ คนเก่ง ค่ะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ ภาพข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังถือตะกร้าผลไม้ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะต้องไปที่ห้องไหนคะ มีห้องน้ำ ห้องครัว และห้องนอนค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กคนนี้จะต้องไปที่ห้องครัวนะคะ เพื่อล้างผลไม้นะคะ เก่งมากๆค่ะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ